สวัสดีค่ะสาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาป่าคือเก่าค่ะพี่น้อง มาเลาะๆแหล่ๆแถวบ้านนี่แหละค่ะ เขตอำเภอโนนนารายอำเภอสำโรงทาบนี่แหละค่ะ บึงบึงมือนี้ มาหาเห็ดสิมานปันใดสิพ่อได้ปนได้แกงได้ก่อยบ่ ไปพูน เสียงเขาบอกกันงุมงิมงุมงิมล่ะดีมานัดมามานัดพ่อมานัดพ่อหมูค่ะ มานัดพ่อเพื่อนนี่ ส่องซื้อส่องนี่หยัง
อีสานสายเลาะ
อีสานสายเลาะเพื่อนส่วนมาเพื่อนเพื่อนนัดพอกัน อีสานสายเลาะ Channel
ครับผม
ไก่ๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนสาวเจยด้วยนี่คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปสาวภาพแมนเต้ดนๆล่ะนี่พาไปเลี้ยงหมูกระทะกับน้องก้ายกับคุณยายอยู่นี่แมน
นี่แหละสายเลาะ
<laughs> นี่สายเลาะ
สายเลาะของแท้นะครับ
มาเลย
เลาะคือกัน
ไปลุ้นกันครับผม
อ่ะมัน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 
มาเด้อมาเด้อ
ไปหาย
ออกแรกแหกหมัน
หายอาย
นี่
เฮ็ดหยังครับ
เฮ็ดหยังอ่ะ โอ้ย พ่อเฮ็ดบ่สมคนเลยอ่ะ
นี่ครับ
เอามันมันเด้อเพื่อน
อุ๊ย
อืม
ได้แล้ว
อ๋อ
หนึ่งดอก สวัสดีครับสวัสดียังเป็นทางการครับพี่น้อง
ไปกินเห็ด เห็ดอะไร
เห็ดไข่ขาว อ่ะ
เห็นหนุ่นกับบาทก็ได้ที่เห็ดไข่ขาวนะก็เห็ดกอเด้
เนี่ย
อืม ปลานี่ลักษณะปลาเห็ดปวกน้ำแกง
แมน เห็ดไข่ครับ
มาอีกดอกนึง สวยหอมหอม
หอมอยู่แล้วเรื่องหอม
อืม บ่ได้ไปเก็บอันเห็ดไข่ภาคเหนือแน่เนาะ
อ๋อ ตุ่มเดียวเป็นซิปมันนะ
<laughs> อืม
บ่บ่ได้จับเอาเด้อพี่น้องโจม
นี่เกขาเราลงจากดอยอยู่ไอเสิร์ต ไข่เขียว
ไข่เขียวครับพี่น้องดอกจุ่ม
อยู่ร่วมกันเลยตัวนี้
เก็บครับ
ช่วงนี้เฮ็ดยังห่างอยู่
ห่างครับยังห่างอยู่ให้ถือว่าห่าง
บ่ว่าแต่บ่องใด
แมน
ที่ทีเนี่ยแต่ทางผู้ก็ยังวะ
คนว่าขี้ที่ดอกไปบ่สัน
สีทีสีทีเฮ็ดสีทีเฮ็ดสี
โอ้ เห็ดสิมีหลาย
เออ
เฉพาะตามภู หรือสันเขา ประมาณนั้นฟังผิดเนาะ โทษที่ขออภัยครับ ช่วงนี้นี่หาไป
อยู่หกเอาโพด
พอได้อยู่ได้กินนี่ก็หันหมานพ่อปนนี่ก็ถือว่าหมานแล้วพี่น้อง ในเปียง มองเอาเห็ด เออ อย่างจนล่มเขาท้องที่เนาะ
อุ้ยอุ้ย
ไข่ขาวครับ
โอ้ไม่ดี
ยางแห้งบ่ได้นี่ลม โพ่งปวก
พวกไข่เก็บให้เนี่ย โอ้
เอาไหม เอาไปกิน
เอาจะเอาให้เจ้านี่แหละ
บอยเธอบอกให้มาเอา
ให้ก็
กินสดได้เลยนี่
ให้เจ้า ให้ก็ใส่ยาไหน
เห็ดเบื่อครับพี่น้องเห็ดเบื่อเห็ดพิษ ตามป่าบ้านเฮานี่ความร้อนไม่สามารถทำลายล้างพิษเขาได้นะครับ
ไม่เพราะว่าแต่เมืองนอกคือกันเลย
อืม
ไม่ไข่ขาว ไข่ขาวกระดุม
อืม เห็ดหยังล่ะเห็ดดิน ดินก็เอาดินแล้วเนาะ
พี่ดอกตูมอยู่ท่าพี่ ตูมเห็ดไข่นี่ นี่เห็ดไข่
แมน ขาว
มาอาหารเสริมไปนั่มค่ะพี่น้อง
ก็บ่ได้เสริมดอกลักลักคือกัน
อู้อู้อู้เขา
มันหอยมันเทียนครับพี่น้อง นี่แหละของแซ่บของเหนียว
มื้อนี้แหละสิพาล้ำลึกศาสตร์อีกแล้ว
โอ้ยอย่าว่าล้ำลึกศาสตร์เถอะ
ล้ำลึกอดีตหุงใส่เขา
เออ
เอ้า
เนี่ย
คือเครื่องยังไง
มันแม่นบ่
แมน
โอ้สุดแล้ว
โอ้ย
บ่เอา
คือจังเสียงสิ
ผม มึงเคลื่อนนี่กันนะ
อ่ะ ใบใหญ่ๆ
นี่ใบใหญ่ๆนี่ นี่ครับนี่
ลองเบิ่ง
นี่
ตามมาเลาะหลินพ่อแล้วแรงแล้วง่ายพ่อเห็นหน้ากัน
อืม
เพื่อนนี่แม่นบอเพิ่น
นี่ลง แมนแมนแมนนี่เคลื่อนหนึ่ง
คือจะเขื่อมันจะเขื่ออีหยัง
มันเครือมันเครือเพิ่นนี่แหละ
กลไปโทษที
ก้นลงตรงๆอย่าฝ่าวดักไปหาเพิ่น ก้นซักลงไปเคยขุดน้ำสางบ่
บ่เลี้ยวเคยคูดแต่สะ
บ่เคยขุดก็เลี้ยนไว้
อนาคตบ่มีแล้วเขามีแต่เปิดกอกแต่เปิดกอกก็ยังขี่ขาด อุ้ยนั่น
ขุดน้ำสางมวนคือหยังนี่ ทั้งมวนทั้งเมื่อย
บ่เคยบ่เคย
เอ้ย
เคยขุดแต่สะก็ยังว่าขุดสะรับจ้าง
นั่นเห็นหัวแล้วนั่น อย่าฝ่าวขุดดักที่ล่ะเสียมเทียบตรงๆไหม รู้จักคำว่าตรงหรือเปล่า
นี่หัวทำไม เป็นอย่างสี อันนี้หัวเก่า หัวใหม่กำลังออก ขุดยาวๆเด้อ แต่ยัง ไอ้อันนี้ได้อายเดีแม่นวะ
เดี๋ยวเงาอยู่ใส่บ่คือดอกอันนี้
นี่แม่นแม่นแม่นอันนี้ใหญ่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 นี่ นี่แม่นแม่นบ่
แมนครับแมน แมนทั้งน้อยทั้งใหญ่อยู่น้ำกัน
โอ้ย
แมน
เพื่อยานางได้ขันเหนียว ไม่ค่อยขุดยานางอีกอะไรนี่ เบิ่งเด้อ
ใช่
โอ้ย เพื่อยานาง
นี่แหม นี่แหม
เพื่อยานางขันมันมันป่ะนี่นี่เอออู้อือ
นะ เจ มันเกี้ยน
อืม
แน่นแฟน
มีขนยัง
จิโป้มประเทศใดมีคนเดี๋ยวนี้ มันแมงบง
เขตบ้านหัวหน้า อุ้ย โอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นไง อุ้ยเฮ้ย
ฮะ
พ่อหมอไม่ห่างอีกแล้ว
บอกว่าหนวดฤาษีหนวดฤาษี
หมานเนาะ ขุดมึงซื้อครับ
มันมีปีกก็สิอ๋อ โอ้ย
โอ้ยปล่อยเพิ่นซะ
ปีกอยู่หักหน่อยแม่ อืม ตัวนี้
เอา
เอา นี่มาเบิ่งมันนกนี่
ใส่
นี่จังว่ามันนก
นี่ตัวนี้ปุกครับ
อีบุก
อยู่บ้านเอิ้นอีปุกหรือ
อีบุก
บุก
อืม
หรือต้นหัวบุก
นี่นี่มันนกนี่คือนี่มันนก
นี่
โอ้ยขาหัก
เอาขุด
ผสมกับมันหนามยังหน่อยอยู่นี่
นะ
เออนั่นนี่
มันน้ำมันมีหัวดอกอันนั้น
สิคุดมึง
ต้นบกหัวบกหรือกาวเครือ
นกก็คือนกเทียนกับเทียนกับหอยนี่อันเดียวกัน
นะ
อืมมันนกก็มันสิสันมันสิสันมันสิปากคือศพนก
นะ
เอออังเทือกะแต่แล้วแต่บ้านเพิ่นถนัดเอิญ
มันสั่นหรือว่ามันหัวมันบ่ทันใหญ่จังได
หืม
หรือสั่นกุลุดซำนั้น
มันนกของหัวมันสิสัน
นะ
เออจังว่าแหละกันอื่นบ่คือกันแต่ละท้องถิ่น
อืม เดี๋ยวจะเอามาให้พี่น้องมึง สิพุ่นไล่เลิกๆนี่
โผล่แต่หัวมันใหญ่
หัวบุกนั่นแล้ว
หากไม่คักๆนี่ว่ะอืม โอ้ย อีพ่ออีแม่กูเอ้ยสิจะหนีไปแน่ก็บ่ได้
อืม ทำ
นี่
ทำเล็กน้อยติ
มันนก
ติ
เห็นบ่อปลาเขาคือนก
อ๋อ นกกระจอกครับอันนี้ นกกระจอกยังเป็นปากนกกระจอกอยู่
โอ้เสียงนก
ยังยังน้อยอยู่
นกอีหยังห้องอันนี้เอาเถอะ
ปาก อืมนี่อันนี้เขี้ยต้นหมานี่ของแท้ มาเด็ดใบเรายองดมมึงบ่เสือ
นี่ว่าเขาเอาแจวนี่เขาทำ
แมน เพิ่นเอารากมันไปเฮ็ดอัน
ขนม
ข้าวเกรียบ
ไม่หมิ่นนะ ฉันว่ามัน
มันอ่อนอยู่มั้ง
มันเดาะ
<laughs> บอกถ้าว่าขุดมึง
ต้องเรียนรู้
<laughs> เอาลองมึงกันน่ะ มันปลานี่มีหลายชนิดเด้อพี่น้อง มันหืบมันเทียนมันเดาะมันนกมันแซงมันน้ำมันยังอีก
โอ้ย
มันเผา
เผาปลาเผาบ้าน เอาไปปลูกดีกว่า
กับปลานี่แหละ แต่ว่าเครือมันเผาเนี่ยบ่ทันได้เคยเห็นจักเทื่อเด้
คือหัวเป็นหวานเลย
หัวหยัง อีลูกผู้เป่า
เป็นอันใดไปอีกเนาะนี่เนาะนี่เนาะ
จังไดเนาะนี่เนาะเอาเรียนรู้ไปนำกันครับพี่น้อง มีหลายเรื่องหลายอย่างอยู่ที่กับบ่ทันได้รู้ดอก มึงกันน่ะ
เชื่อมไปจะ
เออแปลกตาดีครับพี่น้อง
อีหยัง
อันว่า ต้องเป็นสมุนไพรล่ะ
เป็นหากซื่อๆนะ แต่อันนี้เป็น อันนี้หากหากส่งสีเมา
เอาถมไว้
เลือกอีหยัง
เอาท่านใดรู้จักก็คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อ
คนนี้ก็หูคนนี้แถบสิบ่หูเลยอันใดเป็นอันใด
แมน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 เฮาก็เรียนรู้นำกันนะครับ เพิ่งตอง
กาแฟ อุ้ยอีหยังคือเหลื่อมมาแท้
แดด เคยเห็นแดดบ่เหลื่อมๆ
อืม อีหยัง พอดีเลย ไข่
ไข่ขาวครับ
อุ้ย
ไหนๆกันไหนๆแล้ว
ขัวใส่บักพริกเท่านั้นตัว
แม่นไปให้หลานลงกระทะ
มาท่านยอมแพ้ ต้องได้ หุงใส่เขาเลย หัวใจสีเหล่แสบหอม
ขาวอวดตัวหอมครับหอมอีหลีหอมแล้วเหนียวพร้อม
อืมเหนียวนุ่ม
บ่ว่าแต่บ่ว่าแต่หัวน้อยบ่ว่าแต่หัวยาว หัวสั่นหัวยาวเหนียวคือกัน
อืม
อ๋อ
วัยรุ่นตัวนี้
ขุด
เอาทุกอย่างยังวะ ว้า
อันนั้นยานาง
ติที่มัน
มันย้ำนั่นว่ามันมัน
โอ้ย
นี่ไหมนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่
นี่ก็แมนนี่
อันนั้นก็แม่น อุ้ยนี่คือใหญ่กว่า
อืม
อันเท่าบายฟังอันนี้นี่อันนี้ใหญ่กว่าอันอันอันนี้น้อย แต่ว่าน้ำกันล่ะ
อุ้ย นี่ว่าผู้แน่ก็คุดมันคือสาวเจย หัวเขาหลอนกันเลย
ผมว่าเฮ็ดบ่ยากเดะแค่เราขุดลงไปตรงๆซื่อๆ
อย่าปากอย่าปาก อารมณ์คนห้องมันต่างกัน
ไปบวชแล้ว
เกือบซับหัว เรียนรู้ ประสบการณ์และการเรียนรู้ เขาว่า ทายใบมันสัตว์เนี่ย ก็เจ้าเบิ่งแต่หน้าที่แรกเจ้าบ่เบิ่งหน้าที่ต่อไปเนาะ ว่าทายใบมันนี่ นี่ นี่ใบมัน
บางใบก็สิมันก็สิเป็นด่างแหมพี่น้อง ติดด่าง
ได้ขึ้นมาแล้วหัวหนึ่งแล้วหัวหนึ่งหายไปไหนวะ
ก็สิมีส่ำนั้นมั้ง ขอรอแค่แหละ
ก็ข่อยเอาใส่กระตาไปละจะบ่เห็นเนาะ
โอ้ยข้ายางเห็ดปวกอยู่หาเห็ดปวกอยู่ เนี่ย
ขอได้หำเหี่ยวเหี่ยวว่ะ
หมานของเหี่ยวบ่
หำตรงๆไปใส่เบิด อุ้ย ได้หัวเดียว
ใส่
นี่
โอ้อันนี้ตรงอยู่นี่จนมีขน
อืม ไข่ขาว ปาดขาค่ะเบิ่งเด้อ พี่ดอก หอมนิ่มนวลอีหลี เฮ็ดให้ขาว โอนอีกแล้วโทษเก็บผักอีกแล้ว
ผักเกษตรมีต้นเดียวนี่ก็จนล้นนั่นแหละ พวกหยอดน้ำกับท่านดอกผักเกษตรก็ได้
กำลังขึ้น
เมียนครับ
อืม
เนี่ยน้ำแมวอูมาน้ำพี่น้อง
นอนทาเฮ็ด
นอนถ่ายเห็ดออก
โอ้
แม่น อันพอเห็ดปวกดอกสั้น น้ำหวายนี่โพซ้ำขี้ดินนี่ นอนเฝ้าเลย
อย่างโพซ้ำขี้ดิน ผสมผสานกัน
แมน
ทั้งขุดทั้งหาเห็ด เด็ดพอดีเลย
รวมมิตรเรื่องของแซบ
ไข่ขาวเห็ดเป่ง
ไข่ขาวไข่ขาว เอา ทั้งเห็ดทั้งมัน มวนครับ
โอ้ มันหนามไหม หัวกะโหลก
เดี๋ยวเดี๋ยวจัง เดี๋ยวจังเอาฝังไว้ ที่เดิม เราไปปลูกสวนมากัน
ลองบ่
ลองลองก็ได้กินนี่หลีแต่ว่าปีหน้าพุ่นเด้
อุ้ย น้อย
ก็เอาไปปลูกไว้ถ้ากิน ซื่อๆ
มันน้อย โอ้ เออ มันยังดอกช่างแต่หมอยมันหลายมันหก
นี่เรียกว่าหมอย
มันบ่เห็นหุง
ขนบ่ตรงวางซั่น
คนยักษ์นะ
แม่น จากบ่เผ่าพันธุ์ยักษ์สูญพันธุ์ย้อนอิหยัง สูญพันธุ์ย้อนอันนี้แหละ
พอได้ยินแต่เขาว่าเลย
เว้ยอีหลีแล้วเนาะ
ให้ยักษ์หีดขนนะ คือจะได้
เว้ย แม่น พญายักษ์ก็ดูเว้ยหนึ่งในปัตตภีแล้วเนาะ จับเสี่ยงเมียงมาสิกินเนาะ นี่ เอาพี่
เด้อไปหุงใส่เขา
ถม พี่มันนามันน้ำมันน้ำเพื่อนนี่งาม อ๋อฟังกบไปคือเก่าครับพี่น้อง นี่ลักษณะของมันน้ำใบของมันน้ำ ใบเราเครือมานี่
มันสิไปมันสิคือเป็นไปถือน้ำนี่น้ำมันสิมีน้ำแน่ในเครือ
แม่นเป็นขนสักๆน้ำบ่
บ่อน้ำเลยนี่แหละน้ำอืม นี่
น้ำอ่อนๆบ่หรือน้ำแก่
แมน นี่นี่จะใบเบิ้งติล่ะ
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเครือใหญ่ก็เป็นหนามเลยเด้
รูปเลยนั่น
โอ้หนามครับ
ห่วย
เออ
เราบ่รูปจะสิหูติจะให้แต่คอยรูป
ก็บ่อยากรูปเป็นไดล่ะ ต่อบ่
ตัวหยัง
พญายักษ์
บ่ เบิ่งสิหัวสีใหญ่บ่
นี่แหละครับจนเป็นที่มาของคำว่าขนเพชร
อยากพอหัวซ้ำขานี่นะ เลยสิกินสดจังเขาว่าเบิ่ง
มันน้ำนี่นะ
อืม
มันบ่ขั้นข้อนบ่กินสด
บ่เป็นน้ำน้ำแน่ โว้ยบ่ทันเน่าดอกมาตอมละ
นี่ มันน้ำ
ต้องหัวซ้ำแขนจะไม่แสบแห้งจะมันสิพุย
โอ้ยหัวซ้ำแขนก็เครือเป็นพุมซ้ำพุมเล็บแมวพุ่นเดียว บ่ตายเด้อพี่น้องนี่ขอว่าแต่เฮาฝังกบ
มันจะตายได้จะได้
ลากเพิ่นอีกลองบ่ฝังมึงเนี่ย
อือบ่ฝังก็ตายดอกเนาะ ของหวานก็ได้กินล่ะ เหลือหุงใส่ข้าว
กินแบบโบราณคือหนึ่งหนึ่งเรามาจำน้ำตาลนั่นบ่
ต้มก็ได้นึ่งก็ได้มาจำน้ำตาล
อืม
แต่ว่าโบราณอีหลีคือหุงใส่ข้าวทั้งทั้งบ้านเขาได้แต่มีหลายคอมเมนต์เพิ่นเคยกินจังซั่น
แม่น นะ
อืม
พี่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 นี่นี่นี่ อย่ามาอย่ามา
อุ้ยแต่ป้าตานี่เนาะ
ของแท้บ่ต้องห่วง ปุ่นเป็นอุ้มเลย สองเครือสามเครืออยู่น้ำกัน
จะมันล่มให้เนี่ย
เครือมันนี่แหละ
ท่านลงหัว ปันใด
แม่น กำลังเป็นหัวครับ กันเละ
บางหมองก็เป็นหัวแล้ว
เดี๋ยวจะบางเป็นบางปลาครับ บางปลาเครือหน่อยกับหัวยาวหัวใหญ่แล้วจังซี่นะ
หากอันแหน่เหม็นเหม็นเหม็นโอ้มัน เป็นอะไรล่ะตัว จักหากยาหรือบ่ยาจักหาก เมาหรือบ่เมา
จัก ผมว่าหลักๆก็สิเป็นสมุนไพรแทบจะ แทบทุกต้นพุ่นล่ะ เพียงแค่ว่าเฮาบ่ฮู้
สมุน สมุนไพรเป็นสมุนไพรตาย
โอ้ตามจริงหมอยาอีหลีนี่เพิ่นสืบทอดตามมันเพิ่นเด้ เพิ่นบ่ได้บอก เด้
อืม
นี่
จังสีในหัวจังสีหุงใส่เขา
หัว หัวละคำ หอบอีหยังมาแน่เนาะนี่เนาะ
คิดศึกษาแก่ใจ เดี๋ยวไปสรุปยอดพระเฮือนนั่นนี่ก็ได้พักติว ไป
อดเอาเฒ่าแล้ว
อ่ะมาสรุปยอดอยู่พระเฮือนเด้อค่ะพี่น้องนี่หมาน ได้เฮ็ด ปนหนึ่งได้มัน เอาไว้ ถ้าเป็นของกินหลินเนาะได้อันนี้แล้วบ่ต้องซื้อขนมคู่กอกคู่กาแล้วได้มันยำลินล่ะเดี๋ยวสิ ต้ม จำน้ำตาลเอออันนี้ผักติ๋วยอดอ่อนๆงามๆเก็บหอบมา อืมพอได้กินได้อยากแล้วแรงแล้วง่ายอยู่ครับพี่น้อง อืม ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็หายากแน่เนาะก็ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าอันนี้แล้ว ถือว่า หลอดไปมือหนึ่งแล้ว นั่นนี่ก็เจียวปลาแดกเจียวป่นเจียวลาบป่านี่ผักติ๋วงามๆใส่แกงเห็ดจังซี่ ไปละค่ะ